จันทร์เด็กต้องมาเข้าแถวที่สนามเพื่อออกกำลังกายนะคะ แต่วันนี้เขามีชัตดาวน์ประเทศไทยเด็กเลยมาน้อยมาก มีห้องหนึ่งทับแปดมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองเอ้ยสิบเอ็ดคนคนนั้นไม่ใช่สิบเอ็ดคนเองอะจากทั้งหมดสามสิบสามคนอันนี้มีแค่สิบเอ็ดคน มีคนเด็กที่บ้านแถวเนี้ยนิตาน้องพริม เจนแพรวา แต่มีปาล์มกับเจอนี่มาด้วย น้อยมากดูสิอะไรแบบ อันนี้จะถ่ายมาให้
น้อยมาก
มาถึงสิบกว่าคนสิบเอ็ดคน เพราะว่ามีหลายคนนี่คุยกันบอกเขาไม่มาอย่างพวกที่บ้านอยู่แถวลาดพร้าวดินแดงอะไรอย่างเงี้ยเขากลัวแบบเดี๋ยวมีปัญหามาส่ง
คอควายคอคนคอระฆังงองู จอจานชอชิงชอช้างชอโซ่ชอเชอ ยอลิง ดอชดาตอประกาศทอทานสี่ Happy Happy we will be When we learn our A B C เคารพธงชาติทั้งหมดแถว ประเทศไทยรวมเนื้อและชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยให้ร่วม รักสมา คิไทยรักสงบ แต่ที่พบไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครคมขี สละเลือดทุกหยาดที่ชาติ พยองประเทศชาติไทยทวีไทยทยง อ่าเพลงแรกนะคะ นักเรียนแห่งแสงโสมค่ะ นักเรียนแห่งแสงโสมนั้นเป็นเด็กดี น้ำใจมากม
วันีนี้
ว่าสีอารมณ์
วันนี้ซึมมากไม่ยอมร้องปกติเขาจะร้องเสียงดังนะ
ได้เปรียบกัน <laughs>